สวัสดีครับ เอฟ ซี สิงห์ครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้เรามาชมอีกหนึ่งองค์ที่มีความสวยงามนะครับ นี่คือพระนางพญาปีหนึ่งสี่นะครับ ของอาจารย์ถนอมเป็นกุวัดนางพญานะครับ เป็นรุ่นสร้างวัดนางพญา พระรุ่นนี้เนี่ยมีการพุทธาภิเษกเนี่ยโดยเกจิเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับ แล้วนำลงไปบรรจุกุนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่ามีทั้งบรรจุกุและไม่บรรจุกุไหม ก็มีอยู่ด้านบนด้านล่างเหมือนเช่นกัน แต่องค์ที่ผมนำมาให้เพื่อนชมกันเนี่ยเป็นที่บรรจุกุและเป็นพระแท้ที่ดูง่าย แม้กระทั่งการมีคราบกุนะครับ เดี๋ยวเพื่อนเห็นดู เดี๋ยวผมจะชี้เพื่อนดูคราบกุต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย นี่คือเกิดจากน้ำมันตังอิ๋วที่ดันและระเบิดขึ้นมา โดนความร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระแท้ที่ดูง่าย ผมบอกก่อนเลยนะครับ ครอบครัวสิงห์หรือ เอฟ ซี กันที่ติดตามกันนะครับ วันนี้สิงห์เนี่ยได้นำพระนางพญารุ่นเนี่ยมาแบ่งปันให้นะครับ ทุกคุณในราคาหลักล้านแต่แบ่งปันในราคาหลักพัน เดี๋ยวจบรายการนี้นะครับ ท่านไหนที่มี ไอ ดี ไลน์สิงห์ก็ทักทางไลน์สอบถามกันนะครับ แล้วแบ่งปันกันไป ผมเหลืออยู่ไม่เยอะแล้วครับ แล้วเป็นพระแท้ที่ดูง่าย คืออย่างที่ผมบอกนะว่าบางท่านก็ถามมาทางเพจว่าพระแท้ดูไงครับพี่สิงห์ เห็นออกมาองค์หนึ่งสองพันพัน <coughs> เป็นหลักหมื่นก็มี แต่ไม่มีความคม เพราะฉะนั้นพระองค์นี้อย่างที่เพื่อนเห็นนะครับ พระองค์นี้นะครับ เพื่อนดูเส้นสังกติเห็นไหมครับเนี่ย ขนาดว่ามีความคมชัดเนี่ย เนี่ยเส้นสังกติเห็นไหมครับยังคมเก็บมือเห็นไหมครับ ทิ้งมาหักออกหน่อย เนี่ยนะครับ พระพักคม พระเกศคมนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมีความคมชัดลึก พระนางพญารุ่นนี้เนี่ยปีหนึ่งสี่ของอาจารย์ถนอมเนี่ยผมบอกเพื่อนเลยนะครับว่าถ้าที่เป็นพระแท้เนี่ยจะต้องมีความคมชัดลึก สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือ ดวงตาพระฤกษ์ที่อยู่ด้านหลัง จะต้องมีความคมชัดลึก เดี๋ยวผมลงกล้องเล็กให้เพื่อนดูนะครับ ความว่าคมเห็นไหมครับเนี่ยคมนะครับ เห็นตัวเลขยันเลยขนาดองค์นี้เนี่ยมีคราบกุอยู่ชัดเจนเนี่ย แล้วยันเนี่ยต้องมีความลึกมิติเห็นไหมครับเนี่ยยันเนี่ยต้องลึกนะครับ ลึกและคมกลมบล็อกนะครับ ไม่ใช่เบี้ยวแล้วตื้นหรือไม่เห็นยัน อย่างนั้นคือของที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ หรือของที่ลอกเลียนแบบนะพระแท้ยังไงกดจากแม่พิมพ์จะต้องมีความคมชัดลึก สำหรับองค์นี้เพื่อนเห็นไหมครับว่าขนาดว่าบรรจุอยู่ในกุเนี่ยคราบน้ำมันตังอิวคราบระเบิดของเนื้อเห็นไหมครับเนี่ยผมจะให้ดูความเป็นธรรมชาติความเก่าครับ พระบรรจุกุไม่กี่ปีนี้เอง สี่ห้าสิบ ปีนะปีหนึ่งสี่เพื่อนเห็นไหมครับ เนื้อได้ขนาดนี้นะครับเนี่ยเนื้อแบบว่ามีความเขาเรียกว่าปิแตกที่เป็นธรรมชาติ มีคราบน้ำมันตังอิวระเบิดขึ้นมา มีเม็ดแร่ต่างๆที่เกิดจากการเผาเห็นไหมครับเนี่ยนี่คือแร่ที่ธรรมชาติที่อยู่ในดิน แล้วเมื่อทำการเผาเนี่ยเพื่อนเผาเสร็จแล้วมันจะระเบิดเป็นรูๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่านี่คือธรรมชาติส่วนที่ไม่ระเบิดเป็นก้อนๆนี้เห็นไหมครับ ครับ พระนางพญารุ่นนี้เนี่ยจะต้องมีความเป็นธรรมชาติครับคราบน้ำมันต่างๆเห็นไหมครับเหลืองๆน้ำตาลฮะเป็นไตใช่ไหมเป็นจ้ำๆนะครับ แบบนี้ทำใหม่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับทั่วไปที่ผมบอกว่า ถ้าเราดูพิมพ์ได้นะครับดูมวลสารได้ความเก่าธรรมชาติได้นั่นคือพระแท้นะครับแล้วนี่คือพระนางพญาปีหนึ่งสี่ของอาจารย์ถนอมกุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับวันนี้สิงห์ได้โอกาสดีมีหลายท่านขอกันมานะครับ สิ่งที่สิงห์จะแบ่งให้นะตอนนี้เป็นรุ่นนี้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นคาบกุคาบมันตังอิ้วที่บรรจุอยู่ในกุนะครับเป็นชุดหนึ่งที่หาพบได้น้อยนะครับเนื่องจากว่าเอาเป็นว่าไม่ได้มีพบละกันส่วนมากเราจะเห็นภาพขาวๆนวลๆไม่มีอะไรเลยแม้กระทั่งองค์นี้นี่คือธรรมชาติที่เกิดขึ้นเราดูธรรมชาติครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกธรรมชาติพุทธคุณหลักล้านนะครับ ในราคาหลักพันยังจับต้องได้นะครับ ผมคิดว่าราคาตอนนี้ที่วัดก็ไปหลายหมื่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเชื่อแนวทางของผมนะครับแบ่งกันไปนะครับเดี๋ยวจบ การไลฟ์สดอันนี้นะครับท่านไหนถ้าชอบแล้วใช่นะครับจะแบ่งปันไปใช้นะครับ นะครับในราคา หลักพันพุทธคุณหลักล้านเนี่ยติดต่อทางไลน์ช่องทางเดียวนะครับสวัสดีครับ